วันนี้เราจะเข้าไปดูที่ในเจดีย์นะครับ แล้วก็ไปสักการะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งก็มี เพื่อนนะครับ แล้วก็น้องๆที่ร่วมงานด้วยกันนะครับ ก็บอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เราก็ เลยเดินทางมาครับว่างๆไม่ไกลมากเลยนะครับ เดินทางมาประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าองค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่ตรงไหน ดูบรรยากาศรอบๆวัดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีแดดเข้ามานิดหน่อยนะครับ ร้อนพอสมควรเลย
ของกินมั้ง ยืนถ่ายของกินอยู่ ไม่ไปนะร้อนเนี่ย ร้อนครับยัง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  ตรงเนี้ยตรงเนี้ยลูก
มีพี่น้องนะครับที่อยู่ในละแวกแถวนี้แล้วก็คนบ้านใกล้ๆก็มีนะครับ มาจากต่างจังหวัดก็เยอะนะครับ มาสักการะมา ไหว้หลวงพ่อรวยมาครับ มาทำบุญกันเยอะนะครับสำหรับวันหยุดก็จะค่อนข้างจะหนาตานิดนึงคน ไม่ว่าทั้งคนในพื้นที่นะครับ แล้วก็ ที่มาจากต่างจังหวัดไกลๆก็มีนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆวัดก่อนนะครับ เดี๋ยวกำลังกำลังจะเดินทางไปสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนนะครับ ก็แวะพัก หลบ หลบลมร้อนนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสวนนะครับ เป็นสวน ของพญาวัวแล้วก็พญาควายนะครับ มาถึงแล้วนะครับวิหารวิหารของท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ
การงานการงาน
ใครนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีโอกาสได้มา สักการะนะครับท้าวเวสสุวรรณที่วัดตะโกนะครับ วัดหลวงพ่อรวยพระนครศรีอยุธยานะครับอำเภอภาชีครับ ก็แวะมา ร่วมกันทำบุญนะครับ มาสักการะ อขอโชคขอลาภกันแล้วแต่ตามความศรัทธานะครับ อันนี้มาถึงแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะว่า จะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้างนะครับ